เมื่อ Artu อยากเป็นนักร้องไมค์ทองคำแห่ง whatcity
แล้วพี่เหนียวก็มา
อุ้ย มีคนตบไหล่ด้วย
เกาะนานแล้วพูดกูงง
ถึงจะฟังก็ไม่เป็นไร
ดูดิ
มันเปิดให้คนตายฟังอ่ะ
มาเป่าอะไรอยู่ไหนกัน
มึงไม่เคยฟังเหรอ
อยู่ไหนกัน
ฝากลมซอยพัดไป
อันนี้เต้นได้ไหม
เต้นได้มันเต้นได้หมดทุกเพลงอ่ะ
ชิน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  ดูดิ
อยากบอกให้หัวยังหัก ยังหักยังคอยเฝ้าดูแลห่วงใย คิดดังคิดดัง อยากกอดอยากกินข้างกาย คือเก่าแต่ก่อน อกหักไง
เอ้ยตู้ไม่เศร้าขนาดนั้นล่ะ
ตั้งแต่เมื่อที่เลิกกันไป ไม่หมายถึงไอชินอกหัก ไอชินอกหัก อะไร ไอชินอกหักอะไรนี่
เจ็บมาก
เอ้าอะไร อะไรนี่เธอมาต่อยเขาทำไมนี่เขางง
อะไรนี่
อะไรมาต่อยเขาทำไมงง
เนี่ยอกหักเลย
อกโอ้
ไม่ฟิวตามเพื่อนอ่ะฟิวอกหักอ่ะ
อะไร กูไม่ได้บอกว่ากูอกหักครับไอ้ควายกูบอกว่าไอชินอกหักมึงถามใช่ไหมไอ้บาว่าไอชินเป็นไร ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสลิมนี่แม่งแลดุนอีเอาแม่งจริงไอ้เหี้ย
กูบอกว่ามึงนั่งตามไอชิน
กลับมาได้บอ
ตู้มันก็กับเขาเหรอ
ฮะ ไอชินอกหักไอช่างไอช่างชื่อสำรวยทิ้งไอชินมา อันนี้ดีกว่า
ขำด้วยอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ก็ช่างรักชินอะช่างผิดไหมอะ
อุ้ยเสียงบ็อกซิ่งจ้ะ
ก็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 
ยี่ก็แซดแล้วว่ะ
ยี่สิบสองสามสิบสี่โอ้ยเคียอีกนานจัดเลยกว่าจะกันร้านได้
ไอ้บาร์แล้วลายอะหายแล้วไปแล้วนี่
ให้คนอื่นจบไม่ใช่เหรอ
ให้เพื่อนในแกงไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ให้หมดเลยไม่มีใครได้
ในแกงมันเอา
อ่ะเฮ้ย
โดยเฉพาะไอ้นาวไอ้เหี้ยบอกกูจบสองกองเฝ้ารอกูแป๊บกูจบสองกองก่อนมึงเฝ้ากูแป๊บกูจบสองกองก่อนว่าไง
เป้า
ข้างนอกเลยตั้งเก้ามันบอกขอสองกอง
หนาวอ่ะ
มันหิวปูนเกินไอ้นาว
เธอเธอเธอเพลงนี้มันเต้นอย่างนี้ที่ไหนตะเต้นผิดแล้ว
ตะตึงตวงอ่ะ
ยังไงใครท่าที ชัดเจน
เฮ้ยไม่เปลี่ยน
กล้า
เปลี่ยนลำคอปะเนี่ยตู้
ถูก คนเห็นก็จะเป็น ตัวกันในมันนึกสิ่งดี
ชีก็แค่อยากรู้หรือเปล่า
ก็แค่คนคุย
ท่าคือไม่ไหวมาก
ไอชินเออโอ้โหได้ชินโคตรเท่เลยอ่ะ ชินก็แค่อยากรู้
ไอ้เหี้ย มันเจ็บว่ะ
ปวดหัวว่ะ ยี่สิบสอง บวกสิบสามสามสิบห้าอีกสิบนาที ได้ยี่สิบสาม เปิดตั้งแต่ใจตั้งกันไก่ย่านคนเห็นเธอคือเป็น จังสี ตัวกันมันให้รู้สึกดีทำไมเฮาดีใจ
เอาละอีโมดกูบักได้ไงนี่
ก็เฮาแค่คนคุยเหตุทุกอย่างก็คือแฟน ปอ เตอเป็นคนของใคร เฮ้ยแค่คนคุย
เจนฝากด้วยไม้ต่อ
ไม่ก็เจอกวนตีนไปไงเมื่อกี้ก็คือ ก็คือจัดอะมันมันมายืนกองมันมายืนมันไปยืนกองแฟนมันแทนแล้วแฟนมันยืนกองมันก็เลยไปยืนกองมันไปยืนกอง
ไม่ได้วะ
แล้วคนนี้จัดมันก็เหมือนส่งข้อความบอกผู้หญิงละมั้งแล้วผู้หญิงก็เปลี่ยนแล้วก็วิ่งตามผู้หญิงไปเลยเจนอะ วิ่งตามมันอยู่อย่างนั้นแหละ
เชี่ย
ไม่ก็คือ
ไอ้ตู้
อืมอัลบั้มนี้ขอให้เพื่อนรักของผมเองนะครับคาสมิยูชิน
อ่ะเฮ้ย
My check phone phone my check phone phone ไหม
ไปเลยแล้วมันก็ถาม
เหมือนก็เหมือนก็เหมือนมาก
ก็คือมันก็มาแย่งอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าลายเพราะว่าลายนั้นอ่ะพี่เหมียวอ่ะกับพี่นาวอ่ะไปแต่ว่าเหมือนมันอ่ะไม่มีลายแล้วมันก็มารอแบบยี่สิบนาทีอ่ะ เพื่อที่จะจกอ่ะใช่ก็คือมันก็เอาลายมันก็ขโมยลายเหมือนกัน
ก็ขอบใจเด้อที่ให้ให้เผาปัญหามาคือวังหนึ่ง มันได้ถ้อยคำซึ้งซึ้งออกใจหวังว่ามีภัย
เชี่ยตู้ไทยบ้านจ้า
เป็นคนเดา
แม่
จะไปแย่งหอยจัดแล้วไม่มาแล้วมันจบได้เลย
ไม่ใส่ใจ
เป็นอะไรกันนี่
เอ้าชินอกหักไง ช่างสำรวยทิ้งชิน
อ่ะเฮ้ย
คือสึกเทตอนเฮาหูซึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากจาง เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องผิดหวัง <laughs> จะเลือก เจ็บบ่เคยจำย้อนเป็นใจง่าย พอว่าหักให้ก็ใจอักเสบ
ใช่มันเอาสองกองแล้วก็ไปตลอดเนี่ย
แต่เฮาเจ็บจริงจังอีหลี
เอาจริงก็แยกมันก็ได้สามกอง
ขอบใจนะที่มาเฮ็ดให้แพ้ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันเก่าห่อสำนันเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป หุยจบกับบอบทิ้งเขาก็ได้เสียดายทำให้เจ็บมาปือมาไปไปบอกไม่เจอแบบนั้นเลยเขานำให้โดยที่โจบ่ได้คิดเยอะ
ไม่งงเอออันนั้นอะมันเลือกไล่นะพี่นาว
ไอชิน
จะรั่ววะ
ฮะไอ้เฮ้ย
ไม่อันนั้น
เจ็บว่ะ
เจ็บใจ
มันไปไล่
เจ็บใจ เขาว่ารักให้รักอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เฮ้ย อกหักทิพย์ปะนี่
คือถึกเทตอนเฮาหูซึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากอย่าง
สู้เพื่อชีวิต
ต้องเห็นว่า หูซึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำจำว่าใจง่ายพอก็หัก
ไม่ไม่ได้กางเกงมันไม่มีแถบสีขาวนะเยี่ยว
เออ
ไม่ไปจบแถบไม่ตู้
หมดหัว ลองงั้นร้านเพื่อนร้านจะมาแล้วอีกแป๊บเดียว
เยสมีคนร้อนว่ะมีคนร้อนได้
นี่ไง นี่ไงนี่
กูจัดระเบิดเวลาให้แค่นั้นแหละ
ไอ้ตู้ไหนลองวอร์มนี่ระเบิดเวลา
ไม่ได้อยู่คอนโด
อ่าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวจัดให้
ไม่มึงดังเกินนะไอ้เหี้ย
เอากาไงอา
โอ้โห เจ็บหูอ่ะตู้
ก็ก็ระเบิดเวลาไง ลินไหลบ่อาย ฟ้า ดิน
มึงมึงหมุนไอ้ตรงตูดไปเฮีย
อันนี้ดังอยู่ไหม
หมุนตรงตูดลงอีก
อันนี้สุดแล้วนะ
หมุนลง
หมุนลงแล้วนี่
ไหนพูดดิเหรอ
ฮัลโหล
เออพอแล้ว
หักสองเฮา
เชี่ย
ถึงตอนอวสาน
ว่ามันต้องไปปรับในไอ้นั่นไหวบา
เก็บกู้บ่ทัน
ในในอันนี้เหรอ
ได้รางวัลตอบแทน
เอ่อ
เป็นน้
control panel อ่ะ
เออไอ้เฮียมันไม่ใช่แล้ว
ำตา
ใช่ใช่ต้อง
บูทอะไมบูท
ไอ้บ้าจัดให้จัดให้
ไอ้ตู้เอาตู้เอา
ละเบิดเวลา
ไอ้ตู้หู
ไอ้ตู้มึงไปปรับในไอ้ไอ้ control นั้นเลย
เด็กของ
control panel ก่อน control panel
ไมมึงบูทแล้ว กูกูว่าอยู่ทำไมเวลามึงแปรงฟันเฮียอะไรมึงเข้าไมหมดเลย
<laughs>
เอามันจะได้มีหลักฐานไงว่าผมแปรงฟันจริงๆ
ไอ้เฮียไมบูทไปแล้วมึงอะ
เหี้ย ได้เลย
ถ้าจังหวะด่านะอื้อหือ มีเจ็บหูอ่ะ
ไอชินลองเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยเปิดเลย
มีมึงมีกู
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดอะไร
ทั้งนั่งทั้งน้ำตาที่ใจ
เราเป็นภาษาญี่ปุ่นไง
บอกว่าให้เข้า
เพลงอะไร
เพลงนี้แหละ
โชคดี ไอ้ยินมึงเปิดเพลงญี่ปุ่นแล้วมึงร้องดิ
เพลงไหนเพลงไหน
คิมิโนโตะเลย
ไม่ร้องไม่อยากร้องไม่ชอบ
กู ไปแล้วบ่ต้องห่วงเด้อ
วันนี้กูไปจบปูไก่ชินมาสอนภาษาญี่ปุ่นกูไม่หยุดเลย
Summer Time มาเปิดดิ แต่ไม่ร้องนะ ขอไม่ร้องได้ไหม อ่ะเฮ้อ มันเอาชั้นเซิร์น เออเฮ้อ
ไอชินเอาตามมึงละ
มันเอาชั้นเซิร์น แต่สิมาบาคิโตこの夏は通じするのもとももとでなくたって忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいいか
มึงไม่ร้องตามเพลงวะ
เอ้า ร้องผิดเหรอเพื่อน
มึงจะร้องช้ากว่าเพลงทำไมล่ะ
เอ้ยไม่มึง เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกูเปิดให้ใหม่มึงอย่าไปใกล้ๆดิมึงอย่าไปตรงกลางต่อไปคิวไอบาร์
ไม่ มันก็ร้องพร้อมมันก็ร้องพร้อมเอง
ต่อไปคิวไอบาร์ต่อไปคิวไอบาร์
ไอ้มาเลย
เอามึงกันตามมึงกัน
ติชีบายาจิโจโจโนชิราชิ
เอาไม่คิวมึงก่อนไอชิน ไม่กูมีเพลงกูมีเพลงให้ไอบาร์ส่วนตัว
ไม่เอาเพลงบาเลยไม่ร้องละ
ไม่มึงก่อนมึงก่อนไอชินเร็วๆ
ร้องแล้วไง
เอาให้จบดีดูอย่างกูดิ
มันดีเลย
เร็วๆมึงไม่เป็นไรร้องไปเถอะร้องนำไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ร้อง ร้องไปแล้ว
ร้องไอชินอย่าอย่าอย่าทะเรื่องร้องเร็ว
คิดว่าที่วันสุดท้ายแต่ชิมาบาย แกก็อยู่ในรูปมาสิกาโต เพื่ออะไรนี้
เอ้าไปคอนเสิร์ตไง
อะไรของตู้วะนี่ แต่ละเพลงนะ เมื่อกี้โคตรเพื่อชีวิต แต่ตอนนี้มาเพลงอะไรนี่
เอาชิน
สองยี่สิบสอง
ลืมเนื้อว่ะ
เฮ้ยกูมาเป็นไงร้านกัน
ที่ดูนอ เนสามารถ
เอ้ยมูร้องร้องร้องไปก่อนแบบไม่มีนะเดี๋ยวมาร้านร้านกัน
ไปแล้วไปแล้วตู้ไปเลย
คิวข้างนอกไม่อย่างเยอะ